สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาห่อขนมเทียนกันนะคะคุณผู้ชม มาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ ขนมเทียนนะคะ ขนมตามฤดูกาลนะคะ ขนมเทียน ก่อนอื่นดูไส้ก่อนนะคะ ไส้ขนมเทียนค่ะ อันนี้ก็เป็นไส้ของเรานะคะทำด้วยถั่วเขียวนะคะ ไส้ถั่วเขียวนะคะ เป็นไส้เค็มนะคะ จะไปดูได้วิธีการผัดไส้เค็มนะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อเรื่องไว้ใต้คลิปให้นะคะ นะคะ หอมค่ะ มีถั่วมีพริกไทย เค็ม เค็มค่ะ ไส้เค็ม เผ็ดหอม อันนี้ก็เป็นแป้งของเรานะคะ แป้งขนมเทียนจะมีอยู่2ส่วนนะคะ ส่วนไส้กับส่วนแป้ง นะคะ อันนี้แป้งทำจากข้าวเหนียวนะคะ กับน้ำตาลนะคะ บ้านเราโม่แป้งเองนะคะ เป็นแป้งสดค่ะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ อร่อยนะคะ เนียนนุ่มค่ะ ละค่ะ แนะนำไส้เนี่ยแป้งไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูว่า อุปกรณ์ในการห่อก็จะมีใบตองนะคะ ใบตอง ก็เข้าไปดูได้นะคะ เราทำให้ดูแล้วค่ะ สัดส่วนการทำใบตองนะว่าทำอย่างไรนะคะ เข้าไปดูนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตัวนอกหรือว่าแกนนอก อันนี้เรียกว่าตัวในหรือว่าแกนในนะคะ ใบตองก็จะมีอยู่2ส่วนนะคะ วิธีการทำใบตองนะคะ อันนี้ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เวลาจะห่อก็เอามาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ นะคะ มีขั้นตอนเยอะนะคะ แต่ว่า คือการทำขนมเทียนเนี่ย ขั้นตอนการทำการเตรียมเนี่ย หลายส่วนนะคะ เตรียมแป้ง เตรียมไส้ เตรียมถั่ว ต้องมาผัดไส้ ปั้นไส้ มีหลายตอนนะคะ แต่ว่าเราทำทีละส่วนก็ไม่ยากเกินความสามารถ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการห่อค่ะ วิธีการห่อของเรานะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ <laughs> หอมค่ะ เจียวใหม่ๆหอมนะคะ มาทำนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการห่อเมื่อปั้นลูกเสร็จแล้วก็จะมาลงกับน้ำมันนะคะ ถึงจะห่อนะคะเอาละค่ะ วิธีทำใบตองแบบนี้นะคะ เอามาซ้อนกันแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกห่อหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นนะคะ ตอนนี้เวลาจะมาถึงวิธีการห่อเนี่ยเตรียมใบตองเสร็จแล้วนะคะ เตรียมใบตองเสร็จแล้วเนี่ย เตรียมใบตองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงวิธีการปั้นนะคะ เห็นไหมจะห่อได้ก็ต้องมีอีกมาปั้นอีก ปั้นไส้นี่ปั้นเตรียมรอไว้ ตอนนี้จะมาห่อก็ต้องปั้นไส้กับแป้งค่ะนะคะเราก็หยิบแป้งนะคะ โดยเราจะทำห่อละ2คำนะคะไส้ค่ะ โดยประมาณนะคะเวลาวิธีการทำจะลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตามใจปรารถนาจะทำนะคะ แต่ลูกละ2คำนี้กำลังสวยค่ะนะคะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ปั้นให้มันกลมๆแล้วก็เอามาวางในน้ำมันนะคะดูใหม่นะคะหยิบแป้งมานะคะหยิบไส้มานะคะ กะเอานะคะปั้นลูกละ2คำ ใช้นิ้วโป้งกดลงไปค่ะ กดลงไปตรงกลางนะคะให้เป็นร่องแล้วใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วม้วนค่ะเอาแป้งมากบ ไส้ให้เต็มค่ะถ้ามันใหญ่ไปเราก็เด็ดแป้งออกได้ค่ะ แป้งเราเนียนมากเลยค่ะเสร็จแล้วก็มาใส่ไว้ใน อันนี้ต้องรีบทำหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะก็เรียกอะไรเดี๋ยวเขาจะ แป้งเขาจะไหลนะคะเพราะนั้นเวลามาทำต้องใช้ความเร็วนิดนึงดูใหม่นะคะ กดแป้งนะคะปั้นกลมแล้วใส่ลงไปค่ะแล้วก็หมุนมือค่ะ เอาแป้งมาประกบ กับอะไรคะไส้ให้มิดก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะคะเดี๋ยวห่อก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไหล ค่ะ ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้ว เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็มาถึงวิธีการห่อจีบค่ะ เราเรียกว่าจีบเป็นกระทงนะคะตรงกลางใบตองแล้วก็ม้วนมาค่ะ พับเป็นจีบไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนทำยังไม่เป็นต้องทำแบบนี้ก่อน ค่อยๆทำนะคะทีละส่วนเมื่อจีบเสร็จแล้วก็จะมาเอาลูกเนี่ยค่ะ น้ำมันนี่ต้องล่องๆหน่อยนะคะถึงจะไม่งั้นเดี๋ยวติดใบตองจะทำใส่ลงไปนะคะพับอันนี้เข้ามาค่ะ จีบนะคะจีบอันนี้จะเริ่มแต่พับเข้ามานะคะ พับเข้ามาแล้วนับ1นะคะซ้ายเข้ามาค่ะขวาค่ะนับ2 3ซ้ายค่ะนับ3เก็บใบตองให้เรียบร้อยพับเข้ามาค่ะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็น4 4นะคะ5จับชายนี้นะคะสอดเข้าไปด้านใน เป็น5ให้6ก็ได้นะคะจะได้ง่ายต่อการจำการห่อก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลองใหม่นะคะเดี๋ยวใส่เลขให้ใหม่โชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน จีบนะคะจีบก่อนจีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางกระทงไว้นะคะ เอาแป้งใส่ เอาลูกขนมเทียนใส่ลงไป พับมานับ1พับเข้าไปอย่างนี้นับว่า1พอด้านขวานับ2ด้านซ้ายนับ3พับเข้ามานับ4นับ4แล้วจับหงายขึ้น5เอาชายเข้ามาสอด นะเพราะฉะนั้น1ห่อก็จะมี5ขั้นตอนจำง่ายๆนะคะดูใหม่นะคะ จีบนะคะ จีบ เอาลูกใส่ไปค่ะ พับเข้ามานับ1เพื่อง่ายต่อการจำนะคะพับเข้ามาด้านทำเป็นหาง เป็นนับ2นับ3นับ4พับเข้ามาเป็น4พอ4แล้วจับขึ้น เอานมนี้ขึ้นนะคะ5จับสอดลงไป ปลายนี้สอดลงไปนับเป็น5นะคะ1ห่อจะมีกี่ขั้นตอนคะ ตอบมาเลยค่ะ ได้ยินอยู่นะได้ยินอยู่ว่าตอบ5ขั้นตอน โชว์ไว้ก่อนนะคะ ดูใหม่นะคะจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งดูการปั้นนะคะการปั้นจะทำแบบช้าๆคุณผู้ชมจะได้ห่อได้ นะคะจะได้ห่อเป็นสวยๆไม่ยากค่ะทำบ่อยๆหยิบแป้งมานะคะ ประมาณนี้นะคะกดลงไปค่ะ กดลงไปใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดลงไป แต้มน้ำมันหน่อย ติดมือ ใส่ไส้ลงไป ไหมคะแล้วก็เอาแป้งมาประกบไส้ คว่ำค่ะ จัดให้สวยงามก็ได้1ลูกแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวปั้น3ลูกอันนี้เป็นลูกที่2หยิบแป้งนะคะดูใหม่ช้าๆนะคะกดลงไปค่ะให้เป็นร่องแล้วใส่ลงไปจากนั้นก็หมุนมือค่ะ เอาแป้งมาประกบ แล้วก็จัดให้สวยงามก็จะได้รูปแบบนี้ นะคะห่อก่อน ดูใหม่อีกครั้งนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วแล้วค่ะ ต้องการ สัก20ห่อ วันนี้นะคะเราทำแป้ง1กิโลกรัมนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้สักประมาณ 60-70 ห่อค่ะ1กิโลกรัมนี้นะคะ ละค่ะปิดลงมานะนับ1ค่ะนับ1ให้พอดีกับขนม พับเข้ามานับ2พับเข้ามานับ3หักมุมนับ4จับหงายขึ้นสอดปลายลงไป เป็น5 1ห่อจะมี5ขั้นตอนโชว์ไว้ค่ะโชว์ไว้ก่อน เดี๋ยวทำช้าๆอีกสักห่อนะคะเพื่อจะได้ดูชัดๆไม่ยากนะคะคุณผู้ชมลองทำดูนะคะ เดี๋ยวนี้ซื้อเขาก็ไม่อร่อยค่ะทำเองค่ะ1ค่ะ2 3 4 5นะคะ5ขั้นตอน1ห่อจะมี5ขั้นตอนนะคะง่ายค่ะไม่ยากดูใหม่นะคะห่อให้ดูสักห่อ เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วแล้วค่ะ ตักใส่มานะคะ พับลงมาค่ะนับ1ค่ะพับอีกข้างหนึ่งข้างขวานับ2ทำให้ปลายแหลมๆนะคะ นับ3พับให้เรียบร้อยหักมุมค่ะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม นับ4จับขึ้นมาเอาหางใส่ลงไปนับ5นะคะ1ขั้นตอนก็จะมี1ห่อจะมีอยู่5ขั้นตอนนะคะสวยงามค่ะเยอะๆก็สวยดีนะคะ เวลานมมันจะเบี้ยวเราก็จับนิดหน่อยได้นะคะห่อประมาณนี้นะคะสวยงามนะคะ <laughs> ทำเองชมเองนะคะละค่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วสักนิดนึงเดี๋ยวจะห่ออีกสัก5ห่อนะคะเพิ่มความเร็วนิดนึง ปั้นค่ะปั้นขั้นตอนปั้นนะคะ <laughs> เพิ่มความเร็วหน่อย วันนี้แป้งเราเนียนดีนะคะคุณผู้ชม เมื่อปั้นห่อเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอาไปทำอะไรคะ ตอบมาสิขั้นตอนต่อไปเอาไปทำอะไร ตอบเรามาเดี๋ยวจะส่งรางวัลไปให้ <laughs> เดี๋ยวจะส่งรางวัลไปให้นะคะตอบมาค่ะละค่ะเอา5ลูกพอ เอา5ลูกเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะปั้นให้หมดแล้วก็ห่อนะคะตอนนี้เราต้องการความเร็วค่ะ ละค่ะวิธีการห่อนะห่อให้เร็วขึ้น1ห่อมีกี่ขั้นตอนคะตอบมาค่ะ ตอบมาค่ะตอบมา ห่อเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรคะ2คำถามแล้วนะคะ ตอบมา ไม่ยากนะคะทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ห่อสวยไปเองค่ะ นะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน เป็นลูกที่3พับเข้ามานะคะ2ข้าง ทำให้พอดีกับลูกขนมนะคะขนมจะได้ไม่ดิ้นค่ะเวลาสุกมาแล้วลูกก็จะสวยค่ะโชว์ไว้ก่อนค่ะ อีกสักห่อนะคะ เดี๋ยวปั้นไว้นานเขาจะไหลแป้งจะไหลไปลูกจะไม่สวยห่อลำบากนะคะปั้นแล้วต้องใช้ความเร็วสักนิดนะคะคุณผู้ชม เวลาทำเนี่ยมันต้องเพิ่มความเร็วนิดนึงนะคะถ้าช้าแล้วแป้งจะไหลออกมาแล้วเวลาเอามาห่อเนี่ยลูกของเราจะไม่สวยนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้เราถามว่า พอห่อเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งก็ประมาณสัก40นาที30นาทีหรือ40นาทีก็ได้เพราะขนมเราลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ใหญ่ก็จะนึ่งเร็วอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกขนมด้วยค่ะการใช้เวลาขึ้นอยู่กับลูกขนมเล็กใหญ่นะคะความเล็กใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ ถ้าท่านต้องการลูกละคำท่านก็ปั้นได้เอาเรียงให้สวยงามค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาลงไปนึ่งนะคะ เรียงให้สวยงามนะเยอะๆก็สวยงามดีนะคะ ขนมเทียนนะคะไส้เค็มค่ะวันนี้อร่อยนะคะลองทำดูนะคะเนียนนุ่มนะคะหอมหวานมันนะคะหอมอะไรคะหอมพริกไทยนะคะหอมแป้งหอมน้ำตาลนะคะเอาละค่ะดูขนมเทียนที่สุกแล้วเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะอันนี้แกะโชว์ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกที่นึ่งสุกโชว์ไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นลูกที่นึ่งสุกแล้ว นะคะหอมค่ะกินอุ่นๆอร่อยนะคะการกินขนมเทียนนี้นะคะ มันก็ให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะคะการกินขนมเทียนอุ่นๆกับกินขนมเทียนเย็นมันจะให้รสชาติความแตกต่างกันนะคะลองชิมดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ขนมเทียนที่ทำวันนี้สามารถจะอยู่ได้ประมาณ2วันนะคะแต่ต้องอยู่ในที่เย็นตอนนี้ใครต้องการที่จะเอามากินอีกเนี่ย ก็อาจจะกินเย็นได้อาจจะกินร้อนก็คือเอามาอุ่นให้ออกให้ร้อนตอนนี้รสชาติของการขนมค้างคืนเนี่ยนะคะกับขนมที่ทำวันนี้กับกินพรุ่งนี้เนี่ยรสชาติจะแตกต่างกันนะคะลองดูนะคะลองชิมดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะการทำเสร็จแล้วกินเลยเนี่ยค่ะรสชาติก็จะเป็นอีกแบบนึงเอาใช้ความรู้สึกนะคะเอาละค่ะวันนี้ขนมเทียนของเรานะมาแสดงวิธีการห่อนะคะเทปนี้จะเน้นการห่อนะคะส่วนเรื่องแป้งเรื่องไส้เรื่องใบตองเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะคะในครัวนิชานันท์เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะสวัสดีนะคะวันนี้ หอมนะคะ <laughs> หอมมากค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ดูไฟเลยขอดูไฟหน่อย โอเคค่ะ โอเคใช้ได้ค่ะสว่างดีค่ะสวัสดีนะคะพบกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ขณะนี้ช่องของเรานะคะรับสมัครสมาชิกนะคะสมาชิกของช่อง สมาชิกก็จะมีสิทธิพิเศษนะคะสำหรับการดูนะคะ แล้วก็ เข้ามาเรียนรู้ค่ะมาเรียนรู้การทำขนมหายากอย่างเช่นขนมเทียนอย่างเงี้ยขนมเทียนขนมเข่งเนี่ยเดี๋ยวนี้แป้งสดก็ไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะคะจะมีทำแต่แป้งแห้งมีตั้งแต่กระบวนการโม่แป้งขยำแป้งนะคะการผัดไส้ทำยังไงนะคะเข้ามาดูได้อย่างละเอียดสมาชิกของเรานะคะตอนนี้ก็มาฝึกทำขนมพัฒนาขนม เขาเรียกว่าขนมหายากขนมพัฒนาที่เราจะพัฒนาสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะขณะนี้สมาชิกของเรานะคะที่เข้ามาดูช่องของเราเนี่ยนะคะเกือบจะ 200,000 คนแล้วนะคะ 200,000 ครั้งค่ะ <laughs> ผู้ติดตามก็มีพอประมาณนะมาติดตามช่องของเรานะคะแล้วจะได้สิทธิพิเศษมากมายนะคะอย่างน้อยก็จะ ได้ชิมขนมอะค่ะ เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะคะขณะนี้สมาชิกที่เข้ามาดูเรานะประมาณ 25 ประเทศได้แล้วค่ะทั้งแถบยุโรปนะคะและก็แถบเอเชียนะคะใกล้ๆบ้าน ที่ดูมากก็คือประเทศไทย รองลงมาก็ประเทศสหรัฐอเมริกา นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ไป มากๆนะคะแชร์ไปนะคะความรู้ของเราจะได้กว้างไกลเป็นบุญกุศลนะคะที่ให้ความรู้ไปทำกินไปทำขายไปเป็นอาชีพได้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะเราชอบคนติดตามค่ะสวัสดีนะคะ สมัครสมาชิกเข้ามานะคะและกำลังรอท่านอยู่นะคะ ไปโชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ ขนมเทียนนะคะไส้เค็มค่ะอร่อย อร่อยมาก สวัสดีค่ะ